สวัสดีครับ อยู่กับช่องสมชายไปไร่ครับ วันนี้พามาดูรถอัดเฟือง ของแมสซี่ครับ โดยเจ้าคูโบต้าลากครับ เป็น DC 60นะเอ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็น 6040 นะครับ วันนี้เห็นเขาว่าหางนี้ เพิ่งเอามาใหม่ปีนี้ครับแต่ก่อนเป็นหางลากของคูโบต้า ครับถัดมาครับ อันนี้ ฟางของ รถ DC 70นะครับ เกี่ยวไป กำลังจะ ร่องฟางไม่เยอะเท่ารถใหญ่เท่าไหร่ ไปชิวๆครับ เอาไปขายก้อนละ40 บาทนะ ให้กับฟาร์มวัว เดี๋ยวพ่อ ได้บริจาคก้อนเนี่ย นี่เยอะอยู่นะครับเนี่ยฟังจากเสียงเครื่อง ชมกันต่อครับ M6040 US นะครับตัวนี้ ให้เถ้าแก่ขับเองเลย เมื่อกี้ลูกค้าบอกไปอัดครับ คิวยาวเลยนะครับนี้ ลูกค้าเยอะ รอบละก้อนครับ มันเป็นฟางรถเล็ก เลยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ถ้ารถใหญ่ก็น่าจะรอบละสองก้อนได้ครับ มาดูจะเหยียบไหมตอนนี้ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องสมชายไปไร่ครับ สวัสดีครับผม